จากเมื่อกี้นะครับได้ตัด part ไปแล้วก็ ได้มาถึงอะไรสักอย่างนะครับ
We have company.
We do indeed.
Why are you following me?
เอ๊ะ ไอ้สองคนนี้อีกแล้วเหรอ
We were already here.
Following us?
Aperitif.
ขโมยตังค์กันได้เนี่ยแหละ กินไปอึบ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  ฟังดีๆนะฮะ
Find that handy in a pinch.
The difference between life
อะไรอ่ะ
and death.
อ๋อมีเกาะ
Surprising.
Surprising that it worked.
อ๋อสีเหลืองนี่คือเกาะใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเจอของดี เจอตังค์ต้องเก็บนะฮะเจอทุกอย่างเก็บหมดนะฮะ อ๋อของเต็มนะครับ จืบ เฮ้ยข้าวอ๋อกินได้นี่หว่า รูทครับรูท การเก็บทั้งหมดก็ถือว่าดีนะครับ ก็โอเค โอเคคือเรามาเมืองนี้เพื่อมาตามหาผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นการสอนเราใช้ไอหักนี่นะครับ
Damn hook must be magnetized.
ชื่อ มึงเสร็จแน่บักตัดเอ้ย โดนตบหน้าสะบัดไปดีเฮีย มา รู้ ใช่ รู้สึกว่า ตัวเราเนี่ยตัวพระเอกของเรานะครับ ไอสัตว์เอ้ยว่าจะสเตลซะหน่อย รู้สึกว่าพระเอกของเรานะฮะน่าจะเป็นนักสืบมาจากแดนไกลอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับ ทำไมกูยิงแม่งไม่โดนเลยวะเนี่ย พลังโคตรกระลั่วเลยแซ่ เฮ้ยเป็นผู้หญิงไม่ค่อยอยากทำร้ายผู้หญิงนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมีปืนใหม่ ทำไมกูยิงแม่งไม่โดนเลยวะเฮ้ย พอยังมีของให้กินอยู่นะฮะทหารพวกนี้ มีทางเดียวให้ไปเราก็ต้องไปทางเดียวนะฮะ มาถูกทางไหมเนี่ยกูมาถูกด้วยวะ เข้าประตูปะ กูไม่อยากเข้าแล้วเนี่ยประตูเนี่ย
Violence is not the answer. As much as I support her cause and her people,
เราต้อง จ้อง
blood must not be shed.
What do you expect these poor Negroes to do? How they treat them. Oh! Oh!
It's him. The one they're after.
ขอโทษนะครับ
Go. They're looking for you.
ผมแค่ผ่านมาแถวนี้เองครับ
We're in need of your assistance.
They're here!
Shh. Keep your voice down.
ลูกกระสุนเต็มอยู่นะครับ ขออนุญาตนะครับ สัตว์ ยิงกูเหรอ โอ๊ยโอ๊ยแหลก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  ขอเปลี่ยนพลังก่อนนะครับ ขอเปลี่ยนพลังก่อน เอ้าไอ้เหี้ยติดอีก ขออนุญาตนะครับ เอ้า เก็บมาใช้ได้ก็ไม่บอก แล้วทำไมกูไม่ใช้ปืนกลวะเนี่ย โหไอ้เหี้ยนี่ก็เนาะ โอ๊ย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 หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนกูหมายถึงปืนนะหัวร้อน ชิบหายแล้วไง ตายแล้วทีไอ้เหี้ยไอ้ตัวคนเนี่ย โอ๊ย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 เกาะชาร์จเกาะชาร์จ โอ้เกาะแตกเลย ต้องตั้งใจสู้นิดนึงนะฮะโอ้ไม่มีเวลาพักแล้ว เกาะช้าที่เกาะเกาะเกาะกูช้าที่เกาะ เอ้าแล้วมันอยู่ไหนวะไอสัตว์เอ้ย What the fuck เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉากตายเกมนี้เป็นไง
What just happened?
อ๋อเปิดประตูแล้วกลับมาที่เดิมเลย ผมรู้สึกว่าไอ้นี่เราน้อยไปว่ะ เกาะเรานะฮะน้อยไป เดี๋ยว กูมาถูกฝั่งปะเนี่ย อ๋อเข้าประตูนี้มั้ง ใช่ด้วยเว้ย ต้องมีของต่อแทนกันสักหน่อย ถือปืนนี้ไว้รอเลยนะครับ ทำไมมันมีอีกาเยอะจังวะเนี่ย เนี่ย อีกามันเยอะเกินไปแล้วเนี่ย เขาบอกให้ขึ้นบันไดนะครับ ฟืบเดินมาแต๊กแต๊กต๊อกแต๊ก โอ้โหอีกามันอะไรไกลเลย อีกาล่อตัวมึงไอ้สัส กูไม่น่าเปิดฉากจริงก่อนเลยใช่ไหม เอา เดี๋ยวดิขอยาเติมกระสุนดิซาด ขอยาเติมกระสุนแป๊บหนึ่งดี ขอยาเติมกระสุนแป๊บหนึ่ง แหมพวกนี้นี่ บอกว่าญาติก็ญาติสิเว้ย แหม เอ้าไอ้เหี้ยนั่นไงโดนตัวเองชัดเลยกู เราต้องเล็งที่ไข่มันนะครับโอ๊ยโอ๊ย มัวแต่พูดว่าเล็งที่ไข่ ตายยากตายเย็นนะพวกมึงอ่ะ เรียบร้อยเป็นลมแดดไปดิ โอ้โหไอ้เหี้ย โบสถ์นี้แม่งเถื่อน โอ้โหกูนี่อัพสายนี่เลย
Just what the doctor ordered.
เมื่อกี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ ขวดเอาไว้อัพเลเวลนะฮะก็สำรวจหน่อยบางด่านก็มีบางด่านก็ไม่มีนะครับ ให้กูไปไหนเนี่ยอ๋อ มาผิดทางเว้ย กายังมีอีก ช่างแม่งเหอะ เอาลิฟต์ กด โอ้โห ลิฟต์นี้มันช่างสุดยอดเหลือเกินอะ ไม่เอาดีกว่า ปืนนี้ลูกกระสุนมันน้อย ทำไมมันหลอนๆวะ ผมไม่ค่อยชอบเกมแบบ Horror เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปทางไหนต่อ ผมจะไม่ค่อยสำรวจนะฮะ พยายามให้คลิปมันสั้นที่สุด เพราะว่าผมจะไม่ต้องได้แบบว่า รอ render นานแล้วทุกคนก็จะได้ไม่ต้องมาถามว่า โอ้ดูโอ้โห ไอ้เหี้ยอีกาแม่ง ไอ้เหี้ยพลังแม่งโคตรขี้โกง สัตว์มันจะมาตรงหน้ากูไหม โอ๊ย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 ต่อยทีไอ้เหี้ยแม่ง มึงมาดิ เอาดีเอาดี เอาดีเอาดี ไอสัตว์ไหนจะตายยังมึงจะตายยังจะตายยัง แม่งไอสัตว์ ตัวหนาชิบหายแล้วกูก็ได้แล้วพลังนกนางแอ่นมาใช่เหรอ มันไม่ใช่อีกาเหรอวะเรียกเขาเสียเลยนกนางแอ่นกู อ๋อร่างเขียวอ๋อไม่ใช่เดอะฮักเหรอ เดอะฮักมันได้ไงวะ เรามาดู title ดีกว่าว่าพลังนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก่อกวน แล้วก็ เป็นกับดักได้นะครับ โอเคก็นะ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ เกาะกูยิ่งไม่มีอยู่ เนาะ ชอบมาตีให้เกาะแตก โอ้ไม่รู้เรื่องเลยพวกนี้ เกาะมันก็น้อยยิ่งน้อยๆอยู่ใช่ไหมใช่ป่ะใช่ป่ะ อะไรอะ อะไรวะ เอ้า บวกพลังโจมตีเปล่าวะ โอเค
Bet I can get to Monument Island from that station.
โอ้โห ไกลขนาดนี้มึงโดดถึงได้ไงวะ มา ร่างกายต้องการปะทะเอามึงไอ้สัตว์ ร่างกายต้องการการปะทะเหรอ เป็นไง ต้องการดิกมาบอก ได้เจอกูแน่นอน โอเค ในเมื่อเจอทางเข้า mission นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า See you again next day เจอกันครับ